จะเป็นยังไง ถ้ากวางนะครับ เขามีอดีตอันแสนโหดร้าย เราจะไปดูกันนะครับ ว่ากวางเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นคนดีหรือว่าคนร้ายกันแน่ อดีตของเขาจะเป็นยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ แอนิเมชันตอนนี้มาจากช่อง GamesToons Plus เหล่าไปดูกันเลยครับ เปิดตอนมาที่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินหลงทางอยู่ในป่า เธอหาทางกลับไปที่แคมป์ไม่เจอ และดูเหมือนความหนาว มันกำลังค่อยๆกัดกินเธออย่างช้าๆ และจู่ๆ เธอได้ยินเสียงแปลกๆ เธอจึงรีบหันไปดู ก็แค่นกฮูกตัวหนึ่งเองน่า แมวน่า ใจเย็น ตั้งสติหน่อย ดูเหมือนมันจะมีสายตาที่น่ากลัว จับตาดูเธออยู่ใกล้ๆ และคนที่แอบดูก็คือครอบครัวของกวางนั่นเองนะครับ ดูเหมือนตอนนี้จะเป็นตอนย้อนอดีต พาเราไปเห็นชีวิตในวัยเด็กของกวางกันนะครับ พ่อกวางพูดขึ้นมากับลูกกวางว่า เอาละไอ้ลูกชาย นี่คือหน้าที่แรกของลูกนะ ในฐานะผู้พิทักษ์ป่าในอนาคต ลูกต้องคอยปกป้องมันจากมนุษย์ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม ลูกพร้อมแล้วหรือยัง ลูกกวางเนี่ยนะครับ ก็ได้ตอบกลับ ผม ผมไม่รู้สิครับพ่อ เธอ เธอก็ยังไม่ได้ทำร้ายใครเลยนี่นา แม่กวางพูดเสริมนะครับ จำไว้นะลูก ที่ไหนมีมนุษย์หนึ่งคน อีกไม่นานเนี่ย มันก็จะมีตามมาอีกมากมาย เชื่อพ่อกับแม่นะ พวกเราเนี่ย ควรทำเพื่อประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่า ลูกกวางตอบ แต่ผม ระหว่างที่คุยกันอยู่ เด็กผู้หญิงที่หลงทาง ก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครบางคนกำลังแอบดูเธออยู่ เธอพูดขึ้นมาว่า มีใครอยู่ตรงนั้นไหม ตัดมาที่ครอบครัวกวางนะครับ พ่อกวางก็ย้ำกับลูกชายอีกครั้งว่า ไม่มีอะไรต้องพูดกันแล้ว คิวเธอซะ เดี๋ยวนี้ ลูกกวางรีบวิ่งไปหลบหลังแม่กวางนะครับ แล้วเขาก็พูดว่า ไม่ ผมทำไม่ได้ พ่อกวางก็หัวเสียนะครับ พูดขึ้นมา ก็ได้ เดี๋ยวฉันทำเอง ลูกกวางก็พยายามที่จะห้ามพ่อไม่ให้ไปนะครับ เขาพูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวก่อน อย่าทำนะพ่อ แต่ก็โดนแม่กวางดึงไว้นะครับ ลูกกวางพอเห็นพ่อทำอย่างนั้นกับมนุษย์ เขาก็ร้องไห้ออกมา และหลับตา เพราะไม่อยากเห็นมัน แต่แม่กวางก็บอกกับลูกกวางว่า อย่าหันหน้าหนีเด็ดขาดนะลูก นี่แหละ คืออนาคตที่รอลูกอยู่ ลูกกวางผลักแม่แล้วพูดว่า ไม่ ผมจะไม่ทำ แม่บังคับผมไม่ได้หรอก แล้วเขาก็วิ่งหนีจากแม่นะครับ แม่กวางก็ตะโกนว่า กลับมานี่นะลูก แม่กวางเนี่ยก็หันไปเรียกพ่อกวาง ที่รัก พ่อกวางตอบ โอเค เดี๋ยวฉันจัดการเอง ระหว่างที่วิ่งอยู่ ลูกกวางก็พูดกับตัวเองว่า การคิว การตุย มันจะไม่ใช่ทั้งหมดของอนาคตฉันหรอก ฉันอยากจะช่วยเหลือผู้คน ไม่ใช่ทำลายพวกเขา แต่จู่ๆ เขาเกิดลื่นตกลงไปในร่องน้ำแข็ง แต่การลื่นครั้งนี้นะครับ ก็ทำให้เขาหลบจากพ่อของเขาได้ พ่อกวางพูดขึ้นมาว่า ไอ้ลูกชาย จงทำตามชะตากรรมของแกเถอะ ตอนนี้แกอยู่ที่ไหน แล้วพ่อกวางก็เดินออกไปนะครับ หลังจากที่พ่อกวางของเขาเดินจากไป กวางพูดขึ้นมาว่า ฉันต้องเดินหน้าไปต่อ ในขณะที่เขาเดินอยู่ในช่องทางน้ำแข็ง เขาก็พูดขึ้นมาว่า นี่ฉันหนีพวกเขาไม่ได้แล้วใช่ไหม แต่จู่ๆเนี่ย แม่ของกวางก็โผล่มาจากด้านบน เธอบอกให้ลูกชายเนี่ย เรียกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ลูกกวางตอบ ผมไม่สามารถคิวใครได้ เหมือนกับแม่กับพ่อหรอก ผมไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นผู้พิทักษ์ป่าหรอก แม่กวางตอบ ช่างเรื่องนั้นมันก่อนเถอะลูก ออกมาก่อน แต่ไม่ทันไร พื้นน้ำแข็งที่ลูกกวางยืน ก็เกิดสั่นขึ้นมา เหมือนมันเกิดแผ่นดินไหว แต่มันไม่ใช่แผ่นดินไหวนะครับ มันเป็นฝูงแมมมอธขนาดใหญ่กำลังวิ่งมาทางเขา ลูกกวางรีบวิ่งหนี เขาพูดขึ้นมาว่า แย่แล้ว ผมยังเร็วไม่พอ และลูกกวางก็เกิดสะดุดล้มขึ้น แต่แม่กวางวิ่งเอาตัวเข้ามาบังเขาไว้ และฝูงแมมมอธก็ได้วิ่งผ่านไป ลูกกวางพูดขึ้นมาว่า ฮะ ผม ผมยังมีชีวิตอยู่เหรอ เดี๋ยวสิ แม่ แม่ แม่ครับ ได้โปรด ตื่นขึ้นมาเถอะ ผมจะเป็นผู้พิทักษ์ที่ดี เหมือนที่แม่อยากให้เป็น แม่ครับ ได้โปรด ลุกขึ้นมานะครับ แล้วพ่อกวางก็เดินเข้ามาจากข้างหลังเขา แล้วพูดว่า เธอไม่ลุกขึ้นมาแล้วล่ะ นี่มันเป็นความผิดของแกคนเดียว ลูกกวางตอบพลางร้องไห้ไปนะครับ อะไรนะ ไม่ มันเป็นอุบัติเหตุครับพ่อ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ พ่อกวางไม่สนใจนะครับ แล้วก็พูดต่อ นี่มันเป็นความผิดของแก ตั้งแต่วินาทีที่แกปฏิเสธหน้าที่ของแกแล้ว แกปฏิเสธจุดหมายของตัวเอง ลูกกวางพูดตอบนะครับ พ่อ ไม่ ไม่นะ พ่อกวางตอบกลับนะครับ อย่ามาเรียกฉันว่าพ่อ แก แกไม่ใช่ลูกฉัน แล้วพ่อกวางก็เริ่มวิ่งไล่ลูกตัวเอง ลูกกวางเนี่ยได้บอกพ่อขณะที่เขาวิ่งอยู่ พ่อ ผมขอโทษ พ่อกวางได้ตอบ คำขอโทษ ไม่ทำให้แม่แกกลับมาหรอก ลูกกวางเนี่ยคิดว่าถ้าเขาวิ่งต่อไป เขาน่าจะโดนจับแน่ๆ เขาเลยไปแอบหลังต้นไม้ พ่อกวางที่ตามหลังมาติดๆก็พูดว่าข้าควรจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าแกไม่มีวันเป็นผู้พิทักษ์ได้ แกยังปกป้องตัวแกเองไม่ได้เลย แล้วพ่อกวางก็ฟันต้นไม้ขาดเป็นสองท่อน ลูกกวางเนี่ยตกใจแล้วก็วิ่งต่อมาที่บ่อน้ำที่เป็นน้ำแข็งนะครับ ลูกกวางคิดว่ามันปลอดภัยไหมนะ ถ้าจะข้ามไป แต่พ่อเขาเนี่ยตามหลังมาติดๆแล้ว พ่อกวางบอกให้เขากลับมานี่ ลูกกวางพูดนะครับ ไม่สำคัญแล้ว ฉันต้องลองเสี่ยงดู ลูกกวางแค่เดินไปไม่กี่ก้าว น้ำแข็งมันก็ดูเหมือนจะแตกออกมาได้ทุกเมื่อเลยนะครับ พ่อกวางที่วิ่งตามมาไม่เลิกเนี่ย ก็พูดขึ้นมาว่า แก อยู่ตรงนี้เอง ทีนี้แกต้องชดใช้ในสิ่งที่แกทำไว้ แต่ในขณะที่เขากำลังวิ่งมาโจมตีลูกตัวเอง น้ำแข็งที่พื้นดันแตกก่อน ทำให้เขาเนี่ยจมลงไปในน้ำ ลูกกวางเดินไปดูหลุมน้ำที่พ่อตัวเองตกลงไปอย่างหอบๆ แล้วบอกว่ามันจบแล้วใช่ไหม แต่แล้วพ่อของเขายังไม่ตุยนะครับ พ่อกวางดึงขาของเขาไว้ แล้วพูดว่า ถ้าฉันไม่รอด แกก็ต้องไม่รอดเหมือนกัน แต่แล้วจู่ๆก็มีจิ้งจอกขั้วโลกเหนือ วิ่งเข้ามาช่วยลูกกวางไว้นะครับ เขาพูดขึ้นมาว่า ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ จิ้งจอกถามกวางว่า นายโอเคไหม กวางตอบ อืม ผมคิดว่า โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณจิ้งจอก แต่คุยกันไม่ทันไร น้ำแข็งบนพื้น ก็กำลังจะแตกทั้งหมด จิ้งจอกรีบบอกกวางว่า ไปกันเถอะ ตรงนี้ไม่ปลอดภัย ตามฉันมา กวางตอบสั้นๆ ได้ครับ จิ้งจอกวิ่งแล้วพูดต่อนะครับ ทางนี้วิ่งต่อไป อย่าหยุดเด็ดขาด กวางตอบอย่างหอบๆนะครับ ผมพยายามอยู่ แต่แล้วทั้งสองก็รอดมาได้ จิ้งจอกพูดกับกวางว่า ไม่เลวเลยนะ สำหรับพวกเดินสองขาน่ะ ไปหัดเคลื่อนไหวแบบนี้มาจากไหนล่ะ กวางตอบกลับ เอ่อ พ่อแม่ของผมนะครับ พวกเขาสอนทุกอย่างให้ผม ก็เพื่อจะปั้นให้ผมกลายเป็นนักฆ่า แต่ผมไม่อยากมีชีวิตแบบนั้นเลย แล้วตอนนี้พวกเขาก็จากไปแล้วจริงๆ พวกเขาจากผมไปแล้ว พูดเสร็จเขาก็ร้องไห้ออกมานะครับ จิ้งจอกพูดต่อ ขอโทษนะเจ้าหนู ตามฉันมาเถอะ ป่าแห่งนี้เนี่ยมันไม่ปลอดภัยสำหรับร่างเล็กๆอย่างนาย นายจะไม่มีวันรู้เลยว่าในป่าเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง พูดเสร็จแล้วนะครับ กล้องเนี่ยก็จะจับให้เราเห็นว่ามันมีหมีขั้วโลกตัวหนึ่งกำลังแอบมองพวกเขาอยู่ใกล้ๆจิ้งจอกพากวางไปอยู่ที่บ้านของเขา กวางพูดขึ้นมาว่า ว้าว นี่มันเจ๋งจังเลยครับ ผมก็อยากมีบ้านแบบนี้เหมือนกัน แต่ตอนนี้พ่อแม่ไม่อยู่แล้ว ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบ้านของผมอยู่ที่ไหน จิ้งจอกพูดตอบนะครับ งั้นก็อยู่กับฉันสิ พร้อมยื่นเนื้อให้กวางกินนะครับ กวางพูดขอบคุณนะครับ แล้วก็พูดว่าผมก็อยากอยู่เหมือนกัน ต่อมานะครับ จิ้งจอกเนี่ยได้สอนเขาหลายอย่าง ถึงวิธีการเอาตัวรอดในป่า การหาอาหาร ถึงแม้กวางจะทำได้ไม่ดีในตอนแรกก็เถอะ เขาสอนกวางขี่แมมมอธ เหมือนตอนนี้จิ้งจอกเป็นพ่อคนใหม่ของเขาเลยแหละครับ ทั้งคู่เนี่ยได้ทำกิจกรรมด้วยกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตุ๊กตาหิมะ และตอนนี้กวางก็เก่งแล้วกับการหาอาหาร พวกเขาทั้งสองได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมาเรื่อยๆ จนกวางตอนนี้นะครับ ตัวใหญ่กว่าคุณจิ้งจอกแล้ว ในวันวันหนึ่งพวกเขาได้เดินกลับมาที่บ้าน หลังจากที่ไปข้างนอกมา กวางพูดขึ้นมาว่า อ่า อีกหนึ่งความสำเร็จ อืม วันอันแสนสำเร็จในดินแดนหิมะของเรา ไปที่ทะเลสาบกันเถอะ ไปตกปลาน้ำแข็งกัน คุณจิ้งจอกตอบนะครับ นายเนี่ยคิดถึงแต่ของกินตลอดเลยนะ แต่จู่ๆหมีขั้วโลกก็มาบุกที่หน้าบ้านของพวกเขา กวางพูดขึ้นมาว่า นั่นตัวอะไรน่ะ จิ้งจอกตอบนะครับ นั่นมันหมีขั้วโลก สัตว์ร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสัตว์แห่งดินแดนหิมะ หลบหลังฉันไว้นะ จากนั้นจิ้งจอกก็เข้าไปสู้กับหมีขั้วโลกด้วยตัวคนเดียว ฉันปล่อยให้มันทำร้ายเพื่อนฉันไม่ได้ แต่แต่ฉันก็ไม่ใช่นักฆ่า แล้วฉันควรทำยังไงดี กวางพูดในขณะที่จิ้งจอกเนี่ยกำลังโดนหมีขั้วโลกเล่นงาน จิ้งจอกโดนตบมากระแทกกับต้นไม้ แล้วจิ้งจอกเขาก็พูดขึ้นมาว่า กวาง มันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่นายต้องสู้ กวางตอบ คุณพูดถูก คุณจิ้งจอก ผมคือผู้พิทักษ์แห่งผืนป่า ผมไม่ใช่นักฆ่า แต่ผมคือผู้ปกป้อง และอดีตในวัยเด็กของกวางมันทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น
I got you. Oh, please, wake up.
กวางไล่หมีขั้วโลกไปได้ และทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นมา แหม น่ารักจริงๆนะครับ มีลูบหัวแล้วก็กอดกันด้วย แล้วแอนิเมชันเรื่องนี้ก็จบลงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ คิดว่าอดีตของกวางเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์บอกผมที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชอบคลิปแนวนี้ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้กับช่อง GamesToons Plus แล้วก็กดให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อ ก็คอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See ya.